สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ผมมา รีวิวเมลอนผมครับ สายพันธุ์คิดมินเนื้อเขียวนะครับ หอมนุ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์คิดมินเขากำลังจะแตกลายนะครับ ก็ เหลืออยู่สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นนะครับ ก็เขาก็อันนี้ผมห่อไว้กันพวกผีเสื้อกลางคืนนะครับ ก็ลูกเขาไม่ใหญ่นะครับสายพันธุ์คิดมินครับ หอมนะครับ อันนี้ก็ แตกลายมาแล้วครับ แต่ข้างนี้เขาไม่มีลายนะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์คิดมีนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณห้าต้นนะครับ นี่ก็เป็นพวกผักคะน้านะครับ ผักคะน้าผักคะน้ากินใบนะครับ นี่ครับใบผมตัดไปกินรอบนึงแล้วนะครับ ใบก็เขียวอยู่นะครับ แต่ไปกินไปรอบนึงนะครับ ก็เป็นผักคะน้านะครับ ผักคะน้ากินใบ เขาก็ ใหญ่นะครับ ผักคะน้าปลอดสารพิษนะครับใครอยากกินก็มาเอาไปกินได้เลยนะครับ นี่ครับผักคะน้า ใครอยากกินก็มาเอาไปกินได้นะครับผักคะน้า ผักคะน้ากินใบนะครับปลอดสารพิษไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อราไม่ใช้ยา ไม่ใช้สารเคมีอะไรเลยนะครับ นี่ก็เป็นทุเรียนนะครับ ทุเรียนหมอนทองนะครับ ก็ การเจริญเติบโตอยู่นะครับทุเรียนหมอนทอง นี่ครับ อันนี้ก็เป็น พริกนะครับพริกที่ผมเพาะกล้าไว้นะครับ ก็พอออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยว โตเดี๋ยวก็มีพริกให้กินอีกครับ ปลูกไปครับ ผมว่าบีทำไปเรื่อยๆนะครับ รีวิวครับวันนี้ก็ ไม่ได้รีวิวนานครับ ไม่มีเวลาครับ นี่ นี่ครับ หมอนทองนะครับ อายุหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งปีนะครับ ครับฝากกดติดตามผมด้วยครับ ผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับ